สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกครั้งนะคะ กับข่าวพยากรณ์อากาศนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พี่น้องคะเมื่อวานก็มีฝนตกอยู่หลายหม่องสำหรับอีสานบนนะคะเรามาดูกันว่ามื้อนี้ลักษณะอากาศสิเป็นจั่งใดค่ะ จากแผนที่ความกดอากาศนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับประเทศไทยหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่ก็จะยังคงมีลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดนำความชื้นเข้ามาสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ซึ่งก็เฮ็ดให้หลายจังหวัดของภาคอีสานตอนบนของเฮามื้อนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ไปดูกันต่อที่เมฆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเมฆเป็นบางส่วนอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ แต่ว่าก็จะมีลักษณะของเมฆฝนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นก็จะเห็นลักษณะของเมฆที่มีอาสีน้ำเงินสีฟ้านี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเมฆฝนค่ะ ไปดูกันต่อนะคะที่เรดาร์ตรวจอากาศนะคะมื้อนี้นะคะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นของเฮาก็จะตรวจพบว่านะคะมีฝนตกนะคะอยู่แถวบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนครนะคะ ซึ่งคาดว่ากลุ่มฝนนี้จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือนะคะ ค่ะ ไปดูกันต่อที่เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้นะคะมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดนครนครพนมนะคะ ซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนตกขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ ค่ะ สรุปแล้วนะคะมื้อนี้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะคะ ตอนบ่ายก็จะมีอากาศร้อนนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนำนะคะ โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ ส่วนหลายนี่ก็จะได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนครนะคะ กาฬสินธุ์ เลย และก็ชัยภูมิค่ะ โดยคาดว่าบ่ายมื้อนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ ถ้าเข้าไปดูนะคะ คาดว่าบ่ายมื้อนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ กาฬสินธุ์ก็ สามสิบเก้า แล้วก็ชัยภูมิก็ สามสิบเก้า ค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้านะคะ จังหวัดที่คาดว่าจะอุณหภูมิต่ำสุดได้แก่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับการสะสมของฝุ่นละอองมื้อนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะยังคงมีหลายจังหวัดหลายพื้นที่ยังคงมีพายุฝนฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมีลักษณะของลมกระโชกแรงอยู่นะคะ แบบนี้ก็จะเฮ็ดให้การสะสมของฝุ่นละออง แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้อยู่ในเกณฑ์ของการสะสมน้อยมากค่ะ สรุปแล้วนะคะมื้อนี้นะคะหลายจังหวัดก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีลักษณะของลมกระโชกแรงนะคะ ส่วนหลายได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนคร ชัยภูมิ เลย และก็กาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอยู่นะคะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากลมกระโชกแรง ที่จะเกิดเนื่องจากฝนฟ้าคะนองนี้นะคะ แล้วก็ขอให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรน้ำค่ะ แล้วมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมในช่วงบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน